ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
Charging it up, I keep it positive, even if the sun don't shine.
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาล สูตรสำเร็จมื้อพิเศษของผม
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง ห้า ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
หอมกลิ่นอะไรอะหอมกลิ่นพีชจากฉันใช่ไหม
หอม fresh จากเรามากกว่า
หอมทั้งคู่เลือกไม่ถูกเลยอะ Comfort Beauty Perfume สองกลิ่นใหม่ หอมฟินกลิ่นพีชสไตล์ญี่ปุ่น และกลิ่น Fresh Shower หอมสะอาดสดชื่นแถมหอมนาน สามสิบ วัน ใหม่ Comfort
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัด มีสารสกัดจากใบแปะก๊วย และวิตามิน บี สิบสอง เฮโมวิตแอคทีฟวันละเม็ด
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา ฉันฉัน ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียว ผสานเครื่องเทศหอม ให้แกงจืด อร่อย กลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนรสหมู
เบอร์ดี้โรบัสต้าคั่วเข้ม คุณภาพ เข้ม สักหน่อยไหมวัยรุ่น
ก็มาครับ
แค่นี้แล้วลุย เบอร์ดี้อร่อยเข้มเต็มแคน
ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน พิเศษ ยี่สิบเก้า บาท มีขายแล้วที่ร้านติดดาว
ฟันโอหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ
ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
แดงไหน
แดงในตัวจี๊ดแดงในเปรี้ยวจี๊ดต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดาใหม่เปรี้ยวซ่าเป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใคร ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
อร่อย สูตรใหม่ต้องโดน